สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ TAGs Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ เราจะมาแนะนำ 10 อนิเมะประจำปี 2024 ที่กำลังจะมาถึง ซึ่งในปีนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่ามีเรื่องน่าสนใจอยู่มากมายพอสมควรเลย แต่ก็ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าจะเป็นเพียงแค่อนิเมะใหม่เท่านั้น เราจะไม่นับรวมอนิเมะภาคต่อต่างๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราชาวแท็กกันด้วยนะครับ เรื่องแรก ยูบิซากิทูเรนเรนหรือในชื่อไทยอย่างร้อยเรียงรักจากหัวใจ ผลงานดัดแปลงจากมังงะโดยอาจารย์ซูโมริชิตะ ที่ได้สตูดิโออย่างไอจาโดมาทำอนิเมะ ในด้านเนื้อเรื่องนั้นยูบิซากิทูเรนเรนจะเป็นอนิเมะแนวดราม่าโรแมนติก ที่จะพาเราไปรู้จักกับหญิงสาวที่ชื่อว่ายูคิ นักศึกษาสาวที่มีความบกพร่องทางการได้ยินมาตั้งแต่กำเนิด และด้วยเหตุบังเอิญทำให้เธอถูกช่วยโดยอิซึโอมิที่เป็นรุ่นพี่ในมหาลัย ผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ หลังจากนั้นเธอจึงเริ่มสนใจในตัวเขาขึ้นมา โดยหลังจากนี้อิซึโอมิจะเป็นคนพาเธอสัมผัสกับโลก ส่วนตัวอิซึโอมิก็จะเริ่มเรียนรู้ภาษามือเพื่อใช้ในการสื่อสารกับยูคิ ก็เป็นอีกหนึ่งอนิเมะแนวอบอุ่นหัวใจที่น่าติดตามอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับ โดยตัวอนิเมะจะมีกำหนดฉายที่ญี่ปุ่นในวันที่ 6 มกราคม 2024 นี้ มีจำนวนทั้งสิ้น 12 ตอน เรื่องที่ 2 Solo Leveling ผลงานอนิเมะที่ดัดแปลงจากมังฮวาสุดฮิต ที่ดัดแปลงมาจากเวอร์ชัน light novel อีกที โดยเป็นผลงานเขียนโดยอาจารย์ชูกง และวาดภาพมังฮวาโดยอาจารย์จางซองลัก ในเวอร์ชันอนิเมะนั้นจะได้สตูดิโออย่าง A1 Picture เป็นผู้สร้าง โดยเนื้อเรื่องจะพูดถึงโลกที่เผชิญหน้ากับ dungeon และเหล่ามอนสเตอร์ ซึ่งจะมีเพียงผู้ที่ awake เป็น hunter แล้วเท่านั้นที่จะต่อสู้กับพวกมันได้ โดยพระเอกของเราซงจินอู ก็ได้รับการ awake มาแล้ว แต่ระดับของเขานั้นเป็นระดับต่ำสุดของ hunter ทั้งหมดเลย นั่นก็คือ rank E แต่แล้ววันหนึ่งใน dungeon ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร ก็ได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของซงจินอู และของโลกไปตลอดกาล ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่แฟนๆ Solo Leveling รอคอยกันเลยนะครับ โดยตัวอนิเมะนั้นจะมีกำหนดฉายในวันที่ 6 มกราคม 2024 จำนวนทั้งหมด 24 ตอน เรื่องที่ 3 Metallic Rogue อีกหนึ่งอนิเมะที่น่าสนใจที่จะเป็น original อนิเมะโดยสตูดิโอโบนที่เคยออกผลงานมาแล้วกับเรื่อง My Hero Academia ในส่วนของเนื้อเรื่องอนิเมะนั้นจะเป็นแนวแอคชั่นไซไฟที่จะพูดถึงโลกอนาคตที่มนุษย์และหุ่นยนต์ใช้ชีวิตร่วมกัน โดยเนื้อเรื่องจะพูดถึงโรกแอนดรอยสาวกับคู่หูของเธออย่างนาโอมิ พวกเธอได้รับคำสั่งจากรัฐบาลให้ทำภารกิจสังหารมนุษย์เทียมทั้ง 9 คน ที่จะเป็นศัตรูกับรัฐบาล ตัวอนิเมะมีกำหนดฉายที่ญี่ปุ่นในวันที่ 10 มกราคม 2024 นี้ เรื่องที่ 4 kaiju no.8 ผลงานดัดแปลงจากมังงะโดยอาจารย์นาโอยะ มัตสึโมโตะ ซึ่งได้ทางสตูดิโอ Production IG มารังสรรค์อนิเมะให้ เนื้อเรื่องจะพูดถึงประเทศญี่ปุ่นที่กำลังถูกเหล่าไคจูรุกรานทำลายบ้านเมือง และฮิบิโนะ คาฟกาที่ตอนในอดีตนั้นเขาได้สูญเสียคนในครอบครัวไป จนได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเขาจะเข้าเป็นหนึ่งในสมาชิกของกองกำลังป้องกัน แต่ความจริงกลับไม่ง่ายขนาดนั้น ปัจจุบันเขาเป็นชายวัยกลางคนอายุ 32 ปี ที่ทำเพียงแค่งานเก็บกวาดซากไคจูในบริษัททำความสะอาด จนแทบจะหลงลืมความฝันของตัวเองไปจนหมด แต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาด ที่ทำให้เขาเปลี่ยนสภาพกลายเป็นไคจู แต่ยังคงสติปัญญาเอาไว้ได้ จนได้รับ codename ใหม่ว่าไคจูหมายเลข 8 เป็นอีกหนึ่งผลงานแนวแอคชั่นไซไฟที่น่าจับตามอง โดยตัวอนิเมะมีกำหนดฉายในช่วงเดือนเมษายนปี 2024 นี้ เรื่องที่ 5 Wind Breaker ผลงานดัดแปลงจากมังงะของอาจารย์ซาโตรุนิอิ และทำอนิเมะโดย Cloverworks เป็นอีกหนึ่งอนิเมะแนวนักเลงต่อยตี ที่จะไม่มีแค่เรื่องชกต่อยเอามันเพียงอย่างเดียว แต่ในด้านงานเนื้อเรื่องก็เข้มข้นไม่แพ้กัน โดยจะพูดถึงซากุระฮารุกะ เด็กหนุ่มที่อยากเข้าโรงเรียนนักเลงเพื่อจะเป็นระดับท็อป เขาได้ย้ายเข้ามาที่โรงเรียนมัธยมปลายฟูริน แต่ที่นี่กลับไม่ใช่โรงเรียนนักเลงอย่างที่เขาคิดไว้ มันกลับกลายเป็นโรงเรียนมัธยมปลายที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการเป็นผู้พิทักษ์และช่วยเหลือคนในเมือง จากเป้าหมายที่จะกลายเป็นนักเลง ฮารุกะเลยได้กลายเป็นฮีโร่ขวัญใจชาวเมืองไป ตัวอนิเมะมีกำหนดฉายที่ญี่ปุ่นช่วงเดือนเมษายนปี 2024 นี้ เรื่องที่ 6 คิจินเกนโตโช ผลงานดัดแปลงจากไลท์โนเวลโดยอาจารย์นาคานิชิโมโตะ ซึ่งเรื่องราวจะอยู่ในยุคเอโดะ โดยจินตะ ผู้ที่เป็นคนคอยปกป้องมิโกะประจำหมู่บ้าน แต่แล้ววันหนึ่งมิโกะที่เขารักและปกป้องนั้นกลับถูกสังหารโดยน้องสาวของเขาเอง พร้อมกับมีคำทำนายว่าน้องสาวของเขานั้นในอีก 170 ปี จะกลับมาอีกครั้งในฐานะเทพอสูรที่จะทำลายล้างโลก ทำให้จินตะที่ปัจจุบันได้กลายเป็นอสูรเพราะความโกรธแค้นเกลียดชังไปเรียบร้อยแล้ว ได้ทำการเดินทางข้ามเวลาเพื่อตามหาน้องสาวของเขาเอง ตัวอนิเมะยังไม่มีกำหนดฉายชัดเจนว่าจะมาในช่วงเดือนไหน แต่ก็มีการยืนยันออกมาแล้วว่าจะมาในปี 2024 นี้ เรื่องที่ 7 Re Monster อนิเมะดัดแปลงจากไลท์โนเวลโดยอาจารย์คาเนคิรุ โคกิซึเนะ สร้างเป็นอนิเมะโดยสตูดิโอดีน อีกหนึ่งผลงานอนิเมะแนวต่างโลกอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองในปี 2024 นี้ โดยเนื้อเรื่องจะพูดถึงชายญี่ปุ่นคนหนึ่งที่ถูกแทงตาย แต่พอรู้ตัวอีกครั้งก็พบว่าตัวเองนั้นอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งและได้มาเกิดใหม่ที่ต่างโลก และได้กลายเป็นกอบลิน โดยเขาต้องเริ่มเอาตัวรอดในโลกที่โหดร้ายในฐานะมอนสเตอร์ พร้อมกับพัฒนาความแข็งแกร่งของตัวเองและปกป้องพวกพ้อง ด้วยทักษะที่มีติดตัวมาอย่าง skill ดูดกลืน ที่จะดูดกลืนทุกสิ่ง เพื่อมาวิวัฒนาการให้ตัวเองได้อย่างรวดเร็ว ตัวอนิเมะมีกำหนดฉายที่ญี่ปุ่นในช่วงเดือนเมษายนปี 2024 นี้ เรื่องที่ 8 คาราสึ วารุจิ โวเอราบาไน อีกหนึ่งผลงานดัดแปลงจากไลท์โนเวลเขียนโดยอาจารย์อาเบะชิซาโตะ เนื้อเรื่องจะพูดถึงยูกิยะ เด็กหนุ่มลูกชายของหัวหน้าเผ่ายาตะการาสุ เผ่านี้มีความสามารถในการแปลงกายเป็นอีกาได้ โดยพวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในโลกคู่ขนานกับโลกมนุษย์ของเรา ที่จะอยู่ในญี่ปุ่นช่วงยุคสมัยเฮอัน ซึ่งตัวของยูกิยะนั้นถูกเลือกให้เป็นผู้ติดตามขององค์ชายจักรวรรดิของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ทำให้ตัวเขาต้องเผชิญหน้ากับภัยอันตรายของการแย่งชิงบัลลังก์ภายในราชวงศ์ โดยเขาต้องทำการสืบสวนและปกป้ององค์ชายจากแผนการชั่วร้ายต่างๆที่ต้องเผชิญ ตัวอนิเมะมีกำหนดฉายในญี่ปุ่นเดือนเมษายน 2024 จำนวนทั้งหมด 20 ตอน เรื่องที่ 9 โทกิโดกิโบซาโตรัสเซียโกเดเดเรรูโทนาริโนอัญญาซาน หรือในชื่อไทยอย่างคุณอาเรียโต๊ะข้างๆพูดรัสเซียหวานใส่ซะหัวใจจะวาย ผลงานอนิเมะดัดแปลงจาก light novel เขียนโดยซันซันซัน ผลิตเป็นอนิเมะโดยโดโกโคโบ เป็นอีกหนึ่งอนิเมะแนว love comedy น่ารักสดใสสไตล์โรงเรียนมัธยม นางเอกน่ารัก โดยเรื่องราวจะพูดถึงคุณอาเรีย สาวสวยผมเงินที่นั่งโต๊ะติดกับคุเซะมาซาจิกะ ที่เขามักจะโดนเธอหันไปพูดภาษารัสเซียใส่ โดยเธอมักจะบอกเขาว่ามันเป็นคำด่า แต่สิ่งหนึ่งที่คุณอาเรียไม่รู้เลยก็คือ เขากลับฟังภาษารัสเซียรู้เรื่อง แถมทุกครั้งที่เธอพูดรัสเซียกับเขา มันกลับไม่ใช่คำด่า แต่กลับเป็นคำพูดหวานๆให้ทั้งนั้นเลย ตัวอนิเมะมีกำหนดฉายที่ญี่ปุ่นในช่วงเดือนเมษายน 2024 นี้ เรื่องที่ 10 โอคามิทูโคชินเรียว 2024 หรือในชื่อไทยอย่างสาวหมาป่ากับนายเครื่องเทศ ผลงานรีเมคจากอนิเมะชื่อเดียวกันในปี 2008 ดัดแปลงจาก light novel โดยอาจารย์ฮาเซคุระ อิซึนะ ซึ่งปัจจุบันได้สตูดิโออย่างพาซิโอเน่นำกลับมาทำใหม่ ตัวอนิเมะจะเป็นแนวผจญภัยโรแมนติก ที่จะพูดถึงลอเรน พ่อค้าที่มักจะเดินทางไปค้าขายต่างที่อยู่เสมอ กับโฮโรหญิงสาวปริศนาที่มีหูและหางเป็นหมาป่า โดยเธอได้บอกกับลอเรนว่าเธอนั้นคือเทพผู้ปกครองแห่งการเพาะปลูก แต่ในความเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง และเหตุการณ์ต่างๆทำให้พวกเขาทั้งคู่ต้องมาเดินทางร่วมกัน ก็เป็นอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องที่อบอวลไปด้วยความอบอุ่นหัวใจ เหมาะสำหรับทั้งแฟนๆหน้าเก่าและหน้าใหม่นะครับ ตัวอนิเมะยังไม่มีกำหนดฉายในเดือนที่แน่นอนออกมา แต่ได้รับการยืนยันแล้วว่าจะมาภายในปี 2024 นี้ และนี่ก็จะเป็น 10 อนิเมะใหม่แนะนำประจำปี 2024 ที่ทางเราทีมงานแท็กเอามาฝากกันนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆมีเรื่องไหนที่อยากจะแนะนำพวกเราก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ถ้ามีตรงไหนผิดพลาด ผมและทีมงานก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานแท็กด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ